พระสูตรแรกว่าด้วยวนปัฏฐสูตรหน้า381สูตรว่าด้วยการอยู่ป่าของภิกษุ สายวัดป่าฟังให้ดีนะครับมีในพระสูตรนะวัดป่า พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนาราม ตรัสแสดงธรรมเรื่องภิกษุอยู่ป่าสี่ประเภท คือหนึ่งถ้าอยู่แล้วสติไม่ตั้งมั่น จิตไม่เป็นสมาธิอาสวะไม่สิ้น ไม่บรรลุธรรมอันปลอดโปร่งจากกิเลสอันยอดเยี่ยม ทั้งปัจจัยสี่ก็หาได้ยาก ก็ควรจะหลีกจากป่านั้นไป เขาเรียกว่าสัปปายะไม่เอื้อ ปฏิบัติ แล้วก็ไม่สงบ แถมยัง บิณฑบาตหาได้ยาก นะครับ ไม่พระองค์ให้ยืดหยุ่นก็อาตมาบอกธรรมะพุทธเจ้านี่ยืดหยุ่นตามสถานการณ์นะครับ ฟังข้อสูตรนี้จะรู้เลย พระจิตควรจะหลีกจากป่านั้น ก็ควรจะหลีกไปจากป่านั้นไม่ควรอยู่ในเวลากลางวันหรือกลางคืนคือไม่ควรอยู่เลย เฉพาะตัวเรานะครับบางคนอื่นเขาอาจจะอยู่ได้ อย่างบางคนก็ฝึกฌานสมาบัติเนี่ย เขาไม่ได้รับภายนอกเขาอยู่ได้สบายเขาเข้าสมาบัติเข้าฌาน นะครับ ฌานก็ อยู่ได้5 วัน 7 วันแล้วก็แล้วแต่กำลังสมาธิ มันไม่ตายตัวนะครับมันเฉพาะบุคคล ข้อที่สองถ้าอยู่แล้วสติไม่ตั้งมั่นเป็นต้น แต่ปัจจัยสี่หาได้ไม่ยาก นะครับก็เหมือนกับข้อหนึ่งยกเว้นข้อหนึ่งก็คือปัจจัย บิณฑบาตหาได้ยาก ข้อที่สองคือเหมือนข้อหนึ่งเลยแต่บิณฑบาตหาไม่ได้ยากนะครับปัจจัยสี่หาไม่ยาก ก็ควรพิจารณาว่าตนไม่ได้บวช มาเพราะเหตุแห่งปัจจัยสี่ พิจารณาแล้วก็ควรหลีกไปจากป่านั้นไม่ควรอยู่ ก็พิจารณาเอง ระดับ ข้อแรกคือไม่ได้อะไรเลยมัน ติดลบมากกว่าบวกก็ไม่ควรอยู่เลยทั้งกลางวันกลางคืนให้ออกจากป่านั้นเลย ครับ ข้อสามถ้าอยู่แล้วสติตั้งมั่นเป็นต้นแต่ปัจจัยสี่หาได้ยาก ก็ควรพิจารณาว่าตนไม่ได้บวชมาเพราะปัจจัยสี่ และพิจารณาแล้วก็ควรอยู่ป่านั้นไม่ควรหลีกไป นะข้อสองกับข้อสามนี่ต่างกันนะครับ สติตั้งมั่น นะครับข้อสามคือสติตั้งมั่นข้อสองคือ ไม่ตั้งมั่นเลยนะครับแต่ปัจจัย หาได้ง่ายนะครับบิณฑบาตหาได้ง่าย ข้อหนึ่งไม่ได้เลย นะครับ ดังนั้นข้อ4ก็ควรไม่ควรหลีกไปคือศึกษาอยู่นะครับ ข้อ3ศึกษาอยู่ถ้าข้อ4ถ้าอยู่แล้วสติตั้งมั่นเป็นต้นนะครับสติ ตั้งมั่นจิตเป็นสมาธิอาสวะก็มองเห็นแล้วก็ ดับสิ้นไปบรรลุธรรมอันปลอดโปร่ง มีอันยอดเยี่ยมนะครับปัจจัย4ก็หาได้ง่าย นะครับ ก็คือ ก็ควรอยู่ในป่านั้น แม้ตลอดชีวิตไม่ควรหลีกไป ข้อ4นั่นแหละต้องกว่าจะหาสัปปายะได้ มันต้องดูที่ ภายอันนี้นี่คือภายนอกนะครับ แต่ภายในก็คือจิตตั้งมั่นไหมคุณสามารถสงบได้ไหม มันถูกกับ สิ่งแวดล้อมไหม นะครับ นี่สายวัดป่าเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสายวัดป่าของเราก็คือ ศึกษาอยู่ใกล้ครูอาจารย์ที่คอยแนะนำแต่อันนี้คือสามารถอยู่ด้วยตัวคนองค์เดียวได้ นะครับบางพระสูตรนี่คุณต้องฟังต้องดูให้ดี นะครับนี่คือจบพระสูตรแรกนะครับ